สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง good afternoon today is a party day look pretty beautiful isn't it yeah. okay I'm ready now we already prepare ready preparing let's show you what I have today let's show you okay โอเคเราเริ่มโชว์อาหารแล้วเราพร้อมไหมใครพร้อมกับเราฉันอยู่ที่นี่เย้โอ้โหไก่ซุปไม่เปิดยังเอเวอเร็ตต์พร้อมและพอพอสลัดนี่อันนี้ใช้สต๊อกนี่เลยดิเฮ้ เอตเ e ดี้ค่ะอันนี้แม่ค้าเออค่ะแม่ค้าส้มตำเอ๊ะดื่มนะคะเออแอปเปิลจูสค่ะแอปแอปเปิลจูสเออเรีนจูดกับคุณนายเอ๊ะน่ยเอ๊ะเอตเอาไหมค้าอ๋อน้ำตา mix e n t e r t e n t เฮ้ยวิดีโอเฮ้ Yes, the video car. Family car. We have little girl here. Woohoo! Hey. Woohoo! She already sleep. Is it a long way, so. a long way. Right. and this way? Oh sleeping now. Oh, already oh. oh, sleep. Oh. It's like mm -hmm. a cake! <laughs> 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 a <laughs> oh, yes. car. no it's <laughs> not time hey. car. Hey. Hey. <laughs> okay what about your mom hey oh, hey, hey. Say hello lucky lucky hello So woo people here, So many people hoo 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 not used not used to <back>. แตถ่ายกูขุถ่ายกูฟอด้สวัสดีค่ะพี่ thank you ขอบคี่มาเลยจ้าเฮ้ยลัดี้จะสไล์ค่ะฮัลโหลค่ะลัดดีอนี้จะบอยกรุ๊ปเ e ียอเลนอันนี Take a photo ไปดูโอเครถไฟ still working last working now hey พ่อไปด้วยไงโอเคแค่นี้แ you say hello? ลโหลก็วีเลดี้ hey โอเคค่ะ bye and myself hey. ส้มตำดูเจ้าแม่ส้มตำมาเองนะครับวันนี้ พบกันแล้วครับดูลูกนี้โอ้โหอันนี้ไม่ต้องบอกนะครับว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ด <c oughs> อเืเฮ <c oughs> <c oughs> ้ยไอไอวาวสซอยให้ดูซวยให้ดูครับอ <ALEX> ุ้ยยำหลายยำหลายอุ้ยไม่กัดน่ากลัวกันที่สุด <c oughs> <c oughs> <confusion> มีทุกอย่างนะครับโอ้โหแม่ค้ามาเองมือหนึ่งมาของบิสเปน้นมาเลยครับอ,อยากจะบอกบิสเปนหรือออสเตรเลียได้เลย<ม> <laughs> โอเคโตสาวๆค่ะสาวๆค่ะ <c oughs> โอเคอากาศดีนะวันนี้มีแดดด้วยว <c oughs> โอ้ยเห็นไหมอากาศชปมตาหลังฝนตาหลังวนอันนี้นุดดด่มๆหนุ่มๆค่ะ นุ oh, s old. <S ่มๆนุ่มๆนุ่มๆวิทนุ่มๆฮ่าๆรักเล่นเฮ้บายฮัลโหลโอเคอันนี้เราก็มีอาหารอยู่ในเต็นท์นะครับการเดิน mm ค่ะการเดินปาร์ตี้ค่ะ Have family here ค่ะ Check out the world โอเย่มีเสียงอันนี้แสดงว่ามิจฉามิจฉาคือวิ and make sure we on fire here we go who punch ค mm ่ะ lady อืมมีทุกอย่างค่ะวันนี้อ๋อเรียกว่าไฟนี่ไปเริ่มทำงานแล้วครับไปทำมาแล้วครับอืมโอเค let's see